อะไรนะ GDP ตกควรจะขายอะไรดี อย่างแรกรู้เปล่าว่า GDP เนี่ยมันมีค่าคำนวณมาจากอะไร ไม่รู้ใช่ไหม GDP มันมีตั้งแต่ consumer spending business investment government investment export กับ import เนี่ยอะไรมันเกี่ยวข้องกับคุณบ้าง คือ จะบอกว่าหลายคนนะ ไปมาถามผมว่า GDP ตกทำอะไรดีช่วงนี้เศรษฐกิจ GDP ตกผมถามว่า GDP มันมาจากอะไรก่อน มันมีเอกสูตรคำนวณยังไง แล้วมันเกี่ยวข้องกับคุณตรงไหนบ้าง ผมจะบอกว่าจริงๆอ่ะคุณไม่จำเป็นต้องไปสนใจ GDP ตกหรือ GDP ไม่ตกยังไงคุณก็ต้องค้าต้องขายอยู่แล้ว คุณไม่ได้ขายของให้คน 60 ล้านคน คุณขายของให้คนแค่หมื่นคน ควานหา 60 ล้าน ควานหาหมื่นนี้ให้เจอ ว่าไอ้หมื่นคนที่คุณจะขายของให้เนี่ยมันคือใครแล้วขายอยากได้หมื่นคนขายได้คนละพันก็ได้ 10 ล้านแล้วหมื่นคนขายได้คนละหมื่นก็ได้100 ล้านแล้ว ดังนั้นไม่ต้องไปสนไม่ต้องไปแคร์ปีนึงเนี่ยหาลูกค้าได้หมื่นคนก่อน ไม่ต้องไปสนใจ 60 ล้าน ไม่ต้องไปสนใจ GDP ไม่ต้องสนใจข่าวอะไรยิ่งฟังยิ่งทุกข์โฟกัสแต่งานของคุณโฟกัสวิธีการว่าทำไงให้มันขายหมื่นคนนี้ให้ได้ แค่นั้นนะจบนะ เอาไปทำ